แจ้งข่าวพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้แจ้งข้อมูลข่าวสารในการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ในกลุ่มอาชีพอิสระที่ทางรัฐบาลประกาศ เก้า กลุ่มอาชีพ รวมไปถึงคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อยู่ในพื้นที่ต้องลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จะต้องทำอย่างไรและต้องทำแบบไหนถึงจะได้รับเงิน วันนี้จ่ายจริงรับจริงตอบข้อสงสัยทั้งอาชีพอิสระบัตรคนจนลงทะเบียนไปแล้วรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจะเริ่มจ่ายให้กลุ่มนี้วันไหน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านต้องบอกว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะคะ แผ่วงกว้างไปทั่วประเทศแล้ว แต่ในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลยังอยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดที่มีการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท อยู่ในกลุ่มแรงงานเหมือนเดิมนะคะทีนี้ในส่วนของคนที่ลงทะเบียนไปนะคะ ก็ในส่วนของมาตรา สามสิบสาม เขาอยู่ในระบบแล้วก็จะได้รับเงินแบบอัตโนมัติตามที่นายจ้างแจ้งทางสำนักงานประกันสังคมไป แต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของคนที่อยู่ในกลุ่มอาชีพอิสระนะคะ ที่ทางรัฐบาลประกาศ เก้า กลุ่มอาชีพอิสระ แต่เผอิญว่ามีคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ใน สิบสาม จังหวัดด้วยและอยู่ในกลุ่ม เก้า อาชีพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามจึงตามมาว่าบัตรคนจนลงทะเบียนรับสิทธิ์รับเงินเยียวยาได้ไหม ถ้าหากลงทะเบียนไปแล้วทั้งบัตรคนจนทั้งกลุ่มอาชีพอิสระ กลุ่มนี้จะได้รับเงินวันไหนและรอบที่เท่าไหร่ และการรับเงินในครั้งนี้ถ้าหากสมัครไปแล้วจะต้องตรวจสอบการผ่านเกณฑ์อย่างไรนะคะ วันนี้ Esan Zap มาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ให้กับคุณผู้ชมค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านอยู่ในกลุ่มพื้นที่ สิบสาม จังหวัดที่มีการล็อกดาวน์แล้วก็ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลนะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางเพจไทยคู่ฟ้าได้ออกมายืนยันแล้วก็ไขข้อข้องใจในการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เรื่องนี้ทางสำนักงานประกันสังคมยืนยันว่าการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่มีผลกระทบต่อสิทธิ์ที่มีอยู่นะคะ ยังคงได้รับสิทธิ์รักษาพยาบาลในส่วนของบัตรทองเหมือนเดิม และคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ยังคงได้สิทธิ์ในส่วนของการเยียวยามาตรการต่างๆจากทางรัฐบาลเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าท่านอยู่ในพื้นที่ท่านได้รับผลกระทบท่านมาลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเมื่อข่าวนี้ออกไปนะคะ คุณผู้ชม หลายคนก็สอบถามเข้ามาว่าฉันถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ว่าเป็นแม่ค้าแล้วฉันจะเสียสิทธิ์ในส่วนของโครงการเราชนะหรือว่าโครงการที่ได้รับสิทธิ์จากทางรัฐบาลเป็นการจ่ายเงินแต่ละเดือนหรือไม่ ในส่วนตรงนี้ทางรัฐบาลแจ้งชัดว่าไม่เกี่ยวกันนะคะ ก็คือถ้าหากท่านได้รับสิทธิ์ท่านสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของเงินเยียวยาตรงนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลักเกณฑ์ค่ะ เงื่อนไขที่ท่านสมัครก็คือท่านต้องมีอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ถึง หกสิบห้า ปีบริบูรณ์อ่ะสมัครได้ที่เคาน์เตอร์เซเว่นแล้วก็บิ๊กซีธกสหรือว่าเว็บไซต์ของ สำนักงานประกันสังคมได้นะคะ ทีนี้คุณสมบัติท่านต้องมีสัญชาติไทย และเป็นผู้ประกอบการอาชีพอิสระนะคะ ในส่วนของการประกอบการอาชีพอิสระอย่างเช่น กรณีค้าขายอย่างเงี้ย เรามีใบที่เราจ่ายค่าขยะตลาดหรือว่าจ่ายค่าแผงตลาดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถลงทะเบียน แล้วก็มีเอกสารยืนยันตรงนี้ได้นะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าต้องรอหลักเกณฑ์เงื่อนไขของทางประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ท่านต้องไม่เป็นลูกจ้างในบริษัท แล้วก็สำหรับคนที่ถือบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ไม่มีสัญชาติไทยน่ะต้องขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์เลขหกและเลขเจ็ดนะคะ สมัครได้ ยกเว้นขึ้นต้นด้วยศูนย์ศูนย์อันนี้สมัครไม่ได้ค่ะ ส่วนผู้พิการที่สามารถรับรู้สิทธิ์สมัครได้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม ทีนี้ในส่วนของการสมัครมาตรา สี่สิบ เข้าไปมันจะมีให้จ่ายเงินนะคะ คือเราสามารถเลือกจ่ายเงินได้สามทางเลือก หนึ่งก็คือ เจ็ดสิบ บาท สองก็คือ หนึ่งร้อย บาท สามก็คือ สามร้อย บาทนั่นเอง คุณผู้ชมสมัครอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ต้องจ่ายเงินด้วย ถ้าไม่จ่ายเงินถือว่าชื่อของคุณเนี่ยยังไม่ได้ลงทะเบียนสมัครในส่วนของเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพราะฉะนั้นเราต้องจ่ายเงินด้วย ตอนนี้มีคนสมัครเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ในส่วนของอาชีพที่ได้รับสิทธิ์นะคะ คุณผู้ชมฟังให้ดี หนึ่ง ก่อสร้าง สอง ที่พักแรมและบริการด้านอาหาร สาม ศิลปะบันเทิงนันทนาการ สี่ กิจกรรมการบริการด้วยด้านอื่นๆนะคะ ห้า ขายส่งขายปลีกแล้วก็ซ่อมยานยนต์ หก ขนส่งสถานที่เก็บสินค้า เจ็ด กิจกรรมการบริหารและก็บริการสนับสนุนกิจกรรมค่ะ วิทยา เอ่อ วิชาชีพ แล้วก็วิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ แปด ก็คือกิจกรรมทางวิชาการ เก้า ก็คือข้อมูลข่าวสาร และก็การสื่อสารค่ะ ส่วนหลักฐานใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม โดยทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะเปิดให้กลุ่มอาชีพอิสระ และก็กลุ่มแรงงานนอกระบบประกันสังคม ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม เพื่อลงทะเบียนเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รับเงินเยียวยาสูงสุด ห้าพัน บาท สามารถสามารถสมัครได้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม เอาละค่ะ ท่านมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาแล้วนะคะ ใน สิบสาม จังหวัด เพราะฉะนั้นท่านไปลงทะเบียนไว้ก่อน ส่วนหลักเกณฑ์เงื่อนไขยังไง เดี๋ยวทางสำนักงานประกันสังคมเขาจะเป็นคนพิจารณาอีกครั้ง ในส่วนของการตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้ยังตรวจสอบยังไม่ได้นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินนะวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาจะจ่ายเงินในส่วนของกลุ่มมสามสิบสาม ก่อนนะคะ ที่ทางนายจ้างลงทะเบียน แล้วก็จะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติ แล้วก็มีคำสั่งให้ถูกสั่งปิดกิจการไปตามคำสั่งของ อ่า โควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้รับก่อน ในส่วนของกลุ่ม อ่า จังหวัดที่เพิ่มไปสามจังหวัดก็ต้องรอในสัปดาห์หน้า ส่วนกลุ่มอาชีพอิสระเนี่ยนะคะ เดี๋ยวหลักเกณฑ์เงื่อนไข Esan Zap นำมาเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมนะคะ ท่านไหนที่ได้รับผลกระทบก็จะลองสมัครไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหากผ่านเกณฑ์อะไรมาเราอาจจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนั้นก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ นำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ